สวัสดีค่ะ มาทำคลิปนะคะ เที่ยวคาเฟ่คนเดียว อี พี ที่หนึ่งค่ะ เราก็มาที่นี่นะคะ ชื่อว่าตลาดนัดกาแฟค่ะ คือตั้งแต่เรามาอยู่กทมนะคะ เราก็ติดตามเพจแบบตามคาเฟ่ต่างๆเยอะมากนะคะ ที่นี่นะคะก็คือสถานีผักแอนคนรักกาแฟค่ะ ก็พิกัดเขาจะตั้งอยู่พุทธมณฑลสายห้านะคะ อำเภอสามพรานนครปฐมค่ะ จะบอกว่าจังหวัดนครปฐมอ่ะมีร้านกาแฟคาเฟ่เยอะมากนะคะ แล้วก็ที่เรียกกันว่าตลาดนัดกาแฟเนี่ยเขาก็จะจัดทุกๆต้นเดือนนะคะ เสาร์อาทิตย์ของต้นเดือนนะคะ ก็มาเจอกันได้นะคะ เราก็เพิ่งได้มีโอกาสมา คือร้านกาแฟแบบตะมุตะมีน่ารักมากนะคะ ของกินของคาวของหวานมีครบเลยนะคะ ก็เดินมาเขาก็จะจัดเป็นโซนนะคะ มีซอยเข้ามานะคะ มีที่จอดรถให้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เข้ามาเราก็แบบจัดชาเขียวมาหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็เดินมาเห็นร้านปลาหมึกย่างนะคะ ก็เลยสั่งมากิน ก็แบบแซ่บมากนะคะ แล้วก็ชาเขียวก็หอม ตัวชาเขียวที่เราสั่งเนี่ย เป็นชาเขียวมัทฉะ แล้วก็ใส่นมโอ๊ตนะคะ ราคาก็อยู่ที่แก้วละ เก้าสิบ บาท ส่วนปลาหมึกนี้ตัวละ หกสิบ บาทนะคะ วันนี้เราก็น่าจะใช้เงินไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามากินคนเดียวชิลๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะบอกว่าการมาคาเฟ่คนเดียวอ่ะ ข้อเสียอาจจะไม่มีคนถ่ายรูปให้นะคะ แต่ข้อดีก็คือเราจะกินอะไรก็ได้นะคะ จะนั่งนานอยู่นานแค่ไหนก็ได้ ไม่ต้องรีบกลับนะคะ เพราะว่าขับรถมาเองนะคะ ไม่ต้องรอใครนะคะ ก็จัดได้เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ชอบบรรยากาศที่มีผู้คนเดินไปเดินมานะคะ แล้วก็มีเพลงฟังด้วยเนาะ คือบรรยากาศเขาดีนะคะ แต่วันที่เรามาเนี่ยมีฝนตกนิดนึง จากนั้นเราก็รู้สึกว่าอยากกินของหวานต่อนะคะก็เลยเดินมาสั่งขนมปังค่ะ
เอาไส้ ธรรมดาเนยน้ำตาลค่ะกับสังขยาชาไทยสองชิ้น
หน้าตาเขาก็น่าทานมากนะคะขนมปังแบบเลือกไม่ถูกเลย
ค่ะ
ก็ในบรรยากาศของงานเนี่ยเขาก็จะมีโต๊ะในส่วนที่สามารถนั่งทานอาหารได้นะคะ เราก็มานั่งนะคะ ไม่มีการจับจองนะคะ ก็คือซื้ออาหารมานั่งกินได้เลย ตอนแรกๆเราก็เกรงนิดนึงนะว่า เอ้ย แล้วไปคนเดียวเราจะนั่งกินโต๊ะใหญ่แล้วมันจะเกะกะคนอื่นไหมนะคะ เข้ามาสามคนสี่คนเนี่ยเราจะไปแย่งโต๊ะเขาไหม จริงๆก็นั่งทานได้เลยนะคะ ก็เราก็มานั่งทานนะคะ นี่ค่ะขนมปังตัวเนี้ย แล้วร้านอ่ะเขาอ่าร้านขนมปังเขาติดหน้าร้านว่าสังขยาเขาทำเองเป็นรสชาติหวานน้อย คือแบบมันเป็นสังขยาที่ถูกต้องมากๆเลยนะคะ อร่อย อร่อยมาก แล้วขนมปังคือปิ้งมาหอมๆแบบอร่อยจริงๆ ตอนแรกอ่ะกะว่าจะแอปแบบกัดคำหนึ่งนะคะ ถ่ายคลิป แต่มันกินเพลินมากเลยค่ะ มันอร่อยจริงๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเย็นๆแล้วนะคะ หลังเลิกงานเราก็หิวมากเลยนะคะ เราก็เลยจัดเต็มนิดนึงนะคะ ก็กินนะคะได้หลายอย่างเลย ก็ยังนึกอยู่ว่าขนมปังอีกชิ้นจะกินดีไหมนะ สุดท้ายก็อดใจไม่ไหวนะคะ อีกชิ้นนะคะจะเป็นตัวเนยนมน้ำตาลนะคะ เราก็คิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะเป็นแบบ original อ่ะ ก็เลยแบบต้องลองอ่ะ เฮ้ยปรากฏอร่อยกว่าสังขยาอีก อร่อยมากเลยนะคะ เราก็กินแบบมันกรอบหอมแล้วก็แบบมันมันแบบหวานน้ำตาลแล้วก็หอมแบบแป้งขนมปังนะคะคือแบบเข้ากันมากเลย ฟินอะ ระหว่างกินนะคะ ก็มาถึงปลาหมึกชิ้นสุดท้ายนะคะ กินขาวสลับขาวเลย อ่า แล้วก็พอมากินเรียบร้อยนะคะ เราก็ชาเขียวก็หมดแก้วพอดี เราก็แอบนึกนะว่า เอ๊ะ มาตลาดนัดกาแฟทั้งทีเนี่ย มาถึงเราก็ต้องจัดกาแฟอีกสักแก้วนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวทำคลิปแยกนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปเดินดูเล่นต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีฝนตกนิดหน่อย แต่ว่าก็เริ่มหยุดแล้วนะคะ บรรยากาศก็น่าเดินมากๆเลยค่ะ เราก็เลยว่าจะไปหาร้านกาแฟอีกสักร้านนะคะ แล้วก็อ่าอาจจะซื้อขนมอีกนิดหน่อยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมานะคะก็แวะมาได้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ที่นั่งเยอะแยะเลยนะคะ มา feel เพื่อน feel แฟนนะคะ feel ครอบครัวมาได้หมดเลยนะ